สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพอกันกับแอนในเสาร์ของมือวันที่ 16 เดือนพฤศจิกายนนะคะ ปีพุทธศักราช 2567 ค่ะพี่น้องคะเมื่อนี้ค่ะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ เน้นย้ำโค้งสุดท้ายค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทาง จากแม่วันริมโขงนะคะมื้อนี้แม่วันเล่าฝันดีฝัน ฝันดีเดี๋ยวแอดสิให้พ่อแม่พี่น้องมาฟังนะคะพ่อแม่พี่น้องคะในคลิปนี้เนาะเอาแนวทางของแม่วันโค้งสุดท้ายเศร้านี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อม ๆ กัน สวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
จ้าแม่วัน
จ้าอัน
หืม
เบิ่งแล้วรวย
จ้า
อันลงใส่ อันนี้รูปปูเพิ่นมาขึ้นนี่
ค่ะ
เพิ่นว่า เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเพิ่นว่า
โอ้เก้าศูนย์หนึ่งวัติค่ะเพิ่นว่า
เออบ้านนี้นั่นแม่ก็เลยว่าเอ้าเลขหกโตเด้เพิ่นก็บอกอยู่บ่จือสามโตทั้งหน้าน่ะของรางวัลที่หนึ่งน่ะ
อืม ค่ะแม่วัน
ประกาศแม่ตั้งเทียนวาดนี่ซ้อมเที่ยวเศร้าแรงร้อยกระทงกับบ่ไห้บ่หยังนะ
ค่ะ
บัดนี้แม่ก็เลยมาตั้งคันขอถามเบิ่งว่าให้คันบ่ให้ในเทียนสิให้ในฝันก็ให้ว่า
ค่ะ
สิเปลี่ยนบ่เปลี่ยนก็ให้บอกว่า
ค่ะ
อันซุ่มลงไปแล้วสิเปลี่ยนบ่แม่ก็เลยว่าบัดนี้เพิ่นมาขึ้นนี่เพิ่นก็ประกาศใส่บักโอโลว่าไปหมวดว่าเป็นบุญกฐิน
ค่ะ
ไปเขาประกาศว่านั่นเลขรางวัลที่หนึ่งออกแล้วลอตเตอรี่นั่นว่าสั้น
อืม
อันมันออกหยังแม่ก็ได้เพิ่นว่ายืนรอฟังเอาเพิ่นว่าเขาประกาศอยู่เพิ่นว่า
ค่ะ
แม่ก็เลยยืนฟังว่าคนก็เต็มอยู่ในวัดนั่นสิถ่ายเฮกฐินน่ะ
ค่ะ
เขาเลยประกาศได้ว่าแม่จื้อได้ไปถ่ายมันเก้าศูนย์หนึ่ง
อืม ค่ะ ค่ะแม่วัน
บ้านนี้เลยมีเอื้อย คนหนึ่งนะหลวงห้องใส่ว่าเอื้อยแล้วไปในงานเนี่ยอันพี่ติ้วนะแล้วว่าสิบเอ็ดทันได้สั่นแล้วเราว่าสิบเอ็ดแต่มันออกเลขนาเพิ่นว่า
อืม อืม
เดี๋ยวลงไว้น้ำยันเพิ่นบ้างเฮาสิบเอ็ดนะ
เออ ได้ค่ะ
อ่าลงคลิปสุดท้ายเด้อคลิปนี่เด้อมือสุดท้ายของเฮามื้อนี้นะ
จ้า
อันนี้นะโตโตเก่านั่นเพิ่นนิ่นหาสาม
ค่ะ
ตัวที่แม่ลงไว้อันแม่น้ำป่านั่น
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามันนินหาซ้ำไว้น้ำซะหันหาซ้ำเมวันเป็นลาง
ค่ะแม่วัน
เพราะว่าดันบามักไปบุญแล้วเราไปบ้านดูไปบ้านดูไปขี่รถขั้นใหม่นี่ไปเลขค่ายรถเมย์ก็หาซ้ำนะ
อืม ค่ะ
อืมสองห้าสามเด็กถ่ายรถเมล์น่ะ
ค่ะ
แต่ว่าฟันไปบ้านลูกสาวเนี่ยนั้นสิออกไปหาสามนั่นเองแม่จับจุดเอาตรงนี้เลย
เอ้าคือจั่งแม่วันเคยฝันอยู่เดะเนาะจำได้เนาะว่าไปบ้านลูกสาวเนาะปีกายปีก่อนคือใดนี่น่ะ
เออฟันไปบ้านลูกสาวนั่นคันขี่รถคันใหม่นี่มันสิออกหาสาม
เออค่ะ
แต่ว่าขี่รถคันเก่าน่ะมันสิเป็นสิบสี่สิบหกบาทนี่มันไปออกเล่าวเบิดแล้ว ออกฮานอยเบิดแล้วจุ่มนั่นแต่ยาตัวลูกแต่ตัวนั้นกับป้าลูกใครอยากซื้อก็ซื้อแต่แม่ก็ซื้อได้เลยลอตเตอรี่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่านี่เก้าศูนย์หนึ่งก็หาสามแบบตัดลิ้นเอาเลยเนาะ
ค่ะ โอ้มื้อนี้เน้นๆคือ901กับ53นะคะ
อันนี้ เออ นี่เก้าศูนย์หนึ่งก็หาสามแต่ว่าสิบเอ็ดนะเขากันไว้ปั๊บเขาห้องว่าเลขสิบเอ็ดถึงนี่สั่น
อืม
เขาเลยว่าออกข้างหน้าเขาว่าจังสี่นะ
อืม ค่ะ
เราตั้งยันว่ามันเอามาออกลางเนาะเขาก็กันไว้
ค่ะ
จะลงโค้งสุดท้าย
จ้ะ
จ้าจ้าจ้า
อืม เพิ่น เอ่อ ปู่เพิ่นก็มาบอก บอกค่ะ ปู่ ปู่นาคหรือปู่ขาวคะแม่วันคะ
ป้าเบิดทุกคน
มาเบิดซุคนเลยเหรอคะ
เออเรื่องยาเรื่องอันนี้น่ะเพิ่นบัดบอกแล้วเดันแม่น่ะออกไปบ้านลูกไปซ้ำผัวมาสั่นไปหอดบ้านลูกเพิ่นน่ะว่าสิ้นเดือนนี่ตัวลงไปหายาเด้อเพิ่นว่าให้ไปหาใส่อีกแม่ก็เลยว่า
ค่ะ
ก็ไปทางแม่นอนพุ่นแล้วเพิ่นก็เลยว่าจังซี่นะ
เออ
ก็ยังย้ำให้แม่ไปอยู่แล้วเพิ่นสิให้อีกบ่ยังว่าอยู่
อืม
อย่าฉันไปเข้าออมสินก็หาบ่ฟันเกี่ยวกับธนาคารออมสินงวดนี่
โอ้ ทุกเที่ยที่มันไปออกออมสินนี่แม่วันสิฝันเกี่ยวติ
เออแต่เก่านั่นไปออกออมสินแม่สิฟันเกี่ยวไปออมสินไปโตก็อันนี้บ่ฟันเกี่ยว
อื
หรือ
ม
บ่ให้ไทยเฮานี่บ่ซั่นดอก
ค่ะ
เออเอาเบิ่งซ้ำนี่เด้อเบิ่งแล้วรวย
จ้ะๆอันได้หลายแล้วไปแล้วลอตเตอรี่น่ะแม่วันของแม่วันนั่น
จ้ะ ลอตเตอรี่น่ะแม่ได้ไปหาสามหาใบ
ได้53 5ใบ
เออ เพราะว่าแม่ฟัดไปเสียเงินไปก็ฟันแต่ไปบ้านลูกแม่ก็ได้นิ่นหาสามใบนะ
เออ ค่ะ
บัดมาเมื่อคืนเพิ่นก็ยังมานิ่นอยู่เอ้ามันยังใหายตัวเก่าอยู่เนาะซั่นดอก
แล้วฝันอันเกี่ยวกับรถคันใหม่ว่าติค่ะแม่วัน
ไอ้ตัวขั้นใหม่แม่น่ะมันสองห้าสาม
ค่ะ
อืม
อืม
มันมีเลขที่โตสองห้าสามหกบานสามหกหกสามมันออกเล่าเมื่อคืนนี่
โอ้แม่นอยู่ค่ะ
แต่ยามันดอกแต่ว่าเมมาฝันคืนนี่มันสิอยู่ในหาสามมันเด็ดๆมัน
อ๋อทะเบียนเต็มมันคือ2536
เออทะเบียนเต็ม
อืม ทะเบียนเต็มมันสิอยู่ในอั่น2536นี่เนาะสี่ตัวนี่เนาะค่ะแม่วันเนาะ
โอ้ จ้าจ้าจ้า
อืม ค่ะค่ะได้ค่ะแม่วันค่ะ
แต่ว่าเอาอันเพิ่นประกาศนั่นแหละเก้าศูนย์หนึ่งนั่นเรียกบุญนั่น
โอ้ประกาศใส่อั่นบักอะโหลเลยติ
เออเพิ่นประกาศจะบอกรู้ว่าอยู่ในงานบุญน่ะว่า อันรัฐบาลไทยออกแล้วหวยรัฐบาลไทยออกแล้วเลยวันที่หนึ่ง เว้าฟังเบิดแต่ว่าหกตัวเอ่อสามตัวทั้งหน้าแม่น่ะบ่จื้อแม่จื้อแต่ท้ายมัน
เออค่ะค่ะ
เออเพิ่นก็สิให้ตัวนั้นหั่นน่ะว่าเพิ่นจังบอกเนาะ
ค่ะค่ะ
จ้าจ้าจ้า
จ้ะจ้ะเอาแม่วันขอบคุณหลายๆเด้อค่ะมื้อนี้มันๆค่ะแม่วันค่ะ
อันสิ้นกันให้ได้หลายๆเด้อ
จ้าจ้าจ้าแม่วันค่ะสวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าหวัดดี
ค่ะโชคดีค่ะ
จ้าสุขดีจ้า
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากแม่วันริมโขงค่ะอ่าแนวทางของแม่วันมื้อนี้ค่ะมีเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งหาสามแล้วก็สองหาสามหกทะเบียนรถตัวเต็มของแม่วันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแม่วันเราเน้นเก้าศูนย์หนึ่งกับหาสามนะคะ พี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะสำหรับอ่าเช้านี้แนวทางของแม่วันริมโขงกะมีประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะจังใดก็อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะ พี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ แต่ว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องมักชอบแนวทางชุดนี้ของแม่วันริมโขงนะคะหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมนะคะผู้ละใบสองใบห้าเทียมิโชคไปน้ำกันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาขอขอบคุญขอบคุณนะคะพ่อแม่พี่น้องสำหรับการติดตาม รับชมรับฟังนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำเรื่อยๆแห้งๆปังๆค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีเป็นน้ำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะขอขอบบุญขอบคุณแนวทาง จากแม่วันริมโขงค่ะ แล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ พี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทาง เด็ดๆ แบบนี้ค่ะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอกับมีแนวทางมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ แนวทางของแม่วันริมโขงทั้งเบิดทั้งมวลกับมีเพียงซ้ำนี้นะคะ พี่น้องคะเอาไว้พอกันไหมกับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ